สวัสดีค่ะพี่ดอพอๆกันอีกแล้วค่ะเจนนี่โจโชแซบ มาไม่ลองกินป่นปลา ป่นปลา Mackerel <laughs> ป่นปลา Mackerel ที่เขาเป็นเป็น smoke แล้วครับพี่น้องรมควันแล้วเรียบร้อย ส้มผักเสี้ยนเป็นแล้วแซ่บแซ่บพี่น้องเป๊ะเลยเดี๋ยวจะเอาไปเข้าในซ่องใส่ถุงใส่ซ่องชิปฟิตไว้เลยส้มกำลังพอดีเปรี้ยวกำลังพอดีพี่น้อง ผักมีอย่างมีบักแลดีดมีผักอันนี้ ผักอันนั่นนะผักอันโน้นนะฮะ มาแม่กินข้าวกันจ้า เปิดดูมองสุ่ม ยังไม่หิวเข่าด้วยพี่น้องยังไม่หิวด้วยนี่ กินซื่อๆตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วจ้ะทั้งนี้บ่ายสองครึ่งตอนอัดคลิปอยู่นี่บ่ายสองครึ่งเด้อว่าไม่ได้หิวหรอกกินซื่อๆ ข้าวเช้าจ้ะข้าวเช้า กินเป็นคนที่กินข้าวว่าบ่ตรงเวลาค่ะหิวยามใดค่อยกิน อืม วอเตอร์เกต ผักเสียนอืม ส้มผักเสียนฝรั่งแซ่บแต่พี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อทุกคน อืม แซ่บเพื่อเด้อจ้ะนี่บักแลดีดพี่น้อง มีสองพันสามพัน มีสีม่วงสีชมพูแล้วก็ สี <laughs> หัวยาวๆ <laughs> มันมีหลายแบบพี่น้อง แต่แบบนี้มากแบบนี้มันจะหินแบบนี้จะหินดี หินกับผักกาดหิน แล้วแต่ดินจ้ะ แล้วแต่หม่องปลูกอืมบักพริก คิดถึงจังเลยคิดถึงค่ะโซโซพาสจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีมามามากินข้าวด้วยกันจ้ะ บ่แซ่บดอก กินไปเซื่อกินพ่อว่าพ่อให้มัน <laughs> แซ่บบ่ตีบ่แซ่บจ้ะกินพ่อให้มันใหญ่ไปหนาซื่อจ้ะบ่แซ่บดอก คันสิว่าแซ่บพี่น้องสิอยากนำนะ อืม อืม เดี๋ยวเอ้ยกินเพื่อเด้อว่าอะไรลักอืมพี่น้องชอบ ซอสเหนียวฝรั่งพี่น้อง คนเล็กมาแล้วมากินกับน้า <laughs> ครับจ้ะ ปลา Mackerel ที่เขาแบบว่า smoke แล้วพี่น้อง เอามาตำมันแซ่บดีมันมันมันหอม แต่ตอนตำอ่ะต้องเอาหนังมันออกพี่น้องมันจะไม่ได้เลี่ยน ดึงหนังมันออกก่อนจะตำเอาเข้าไปเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะเอาเปิดไฟ medium จ้ะเปิดไฟปานกลางแล้วก็หนึ่งนาที ลอกหนังมันออกแล้วเอามาตำเลย อาหารมาค่ะยำวุ้นเส้นใช่ไหมจ๊ะอืม <laughs> บ่แซ่บบ่แซ่บ สมัยน้อยๆเขาคุยส้มผักเสี้ยน บ่มีแนวกิน อีแม่คั้นส้มผักเสี้ยนได้ เอาส้มผักเสี้ยนมาเปิดกินกัน เวลาพักเที่ยง สมัยก่อนโรงเรียน สมัยก่อนโรงเรียนเขาให้กลับไปกินข้าวบ้านได้ใช่ไหม <laughs> สมัยยังไม่มีโรงอาหาร เปิดส้มผักเสี้ยนได้ครับ จ้ำส้มผักเสี้ยน จ้ำน้ำส้มผักเสี้ยนค่ะทั้งนอกทั้งอ้าย หักบักพริกกันบักพริกแห้งคูใส่ เอาพริกแห้งเอาได้บักพริกแห้งคูใส่ จ้ำได้กินบ่พวกเจ้า ถ้าบ่ขี้คร้านวะ <laughs> บ่เสือติ <laughs> หนูเล็ก เสื้อน้าหน่อยสิคนเล็ก อืม ถ้าไม่มีอะไรกินจริงๆ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ จกน้ำไม่สม อีเมมันจะมีบ้านคนสมัยก่อนเขาจะมีหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองพี่น้อง ตั้งเป็นไฮเลี้ยงไรทรายเลย แต่ว่ามันขี้คร้านดังไฟไง <laughs> มันขี้คร้านดังไฟต้มหน่อไม้ส้มไง <laughs> มันก็เลยจำน้ำผักเสียนกิน เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันต้องต้มก่อนค่อยเอามาน่ะมาซุปได้เห็นปะล่ะ ซุปแบบดิบๆก็ได้แต่ว่าบ่เคยกิน อืม สวัสดีพี่มามีสวัสดีพี่สาว คิดถึงแต่คิดถึง เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับพี่น้อง Facebook จ๋า ขออนุญาตทานก่อน หรือว่าภาษาบาลี ภาษาภาคกลาง หรือภาษาไทยของภาษาสุภาพก็จะเรียกว่า ขออนุญาตทานก่อนค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีเขาจะเรียกว่าขออนุญาตสแต็กก่อนนะครับ <laughs> หรือแตกก่อน ครับเอามาป่นเบิ่งได้พี่น้องปลา Mackerel เนี่ยที่ว่าเพิ่น ready to eat แล้วอะ ที่เขาล้มกวดแล้วน่ะ เอามาเข้าไมโครเวฟเปิดไฟ medium แล้วก็ แค่หนึ่งนาที รสนี่มันร้อนนะซื้อ ลอกหนังมันออกแล้วมาตำป่นโอ้ยแซ่บอีพ่ออีแม่ข่อย แซ่บลูกสาวแซ่บ สวัสดีคุณย่าจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะทุกคนนะไม่ได้ทักทุกคนอย่าว่ากันนะ ขออนุญาตกินก่อนค่ะ อันนี้ผักมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้มี เอฟ ซี บอกหลายครั้งแล้ว <laughs> มันจะออกขมๆนิดๆ กินกับป่นกับลาบแซ่บ ใครเอิ้นหัวปีฝรั่ง แซ่บค่ะพี่อุไรวัน <laughs> ลาลอรีปอมนั่งลาว่าดีเดี๋ยวเอ้ยกินข้าวกันก็คุยกันเด้อ เอื้อยกับยันเขาติดคออยู่ อืม บางคนมักซดน้ำส้มผักพี่น้อง จ้าส้มผักเสี้ยน ผักเสียนพลังอ่ะไม่เป็นผักเสียนไทยหรอกจ้ะ มีน้ำไม่ต้มนะจ๊ะเนาะ แซ่บหลายค่ะพี่โมบาย น้องกินเบื่อแล้วจ้ะ อืม อืม ผักเสี้ยนค่ะ ป่นค่ะป่นไม่ใช่ยำ น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกปลาจ้ะ อืมเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อ่า กินเพื่อทุกคนนะจ๊ะ <coughs> เดี๋ยวเราคุยกันนะ Facebook จ๋า พี่น้อง Facebook มีคนอยากคุยด้วยหรือเปล่า กินข้าวเสร็จแล้วนะ <laughs> ใช่จ้าเพื่อนสาวกินข้าว พี่อรไทยสวัสดีจ้า ใช่จ้ามา สาวงามยังมันเสี่ยงหวัง <laughs> ขึ้นฮอดได้เพื่อนสาวขึ้นฮอด ยิงโดนอยู่ดอกเขาจะได้พอกันพวกเขาน่ะ ขั้นบ่ตายนี้จากก้อนนะ สวัสดีไงจ้า แซ่บแซ่บแซ่บมาแล้วกินน้ำน่อง มามามาแซ่บแซ่บ แซ่บก็สิสู่ปลายแหงจะบ่ได้ดอกเอ้ยจ้า อืม อร่อยมากลูกสาว คุณแม่ไม่ได้ตั๋ว อืม <laughs> นี่ใช่จ้า <laughs> ถ้าน้ำบ่ตายก่อนได้พอกันที่เพื่อนสาวใช่จ้าเอ้ย ไปใส่ก็ไม่ได้ห่วงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่าเฒ่าร้ายเราไปใส่ก็ไม่ได้ มาครูรัตนาเร็วๆจำป่น ครับ แซ่บโพดผักเสียน นี่ จะไปใส่ซองฟิตไว้ ใส่ถุงแบงไว้แล้วก็ไปฟิตไว้จ้ะ กินได้ทั้งปีทั้งชาติ ชอบอยู่เป็นกินนี่กินหมดจริงขอบคุณค่ะ คำหนึ่ง เขาก็บ่เหลืออะไรหรอกพี่น้องเหลือสมี <laughs> จากสิจงไว้หยังบ่ซ้ำนี่ <laughs> อ้าว เพิ่นโควิดตามมาบ่อยู่ซื่อไก่ อืม ก่อนนะ <laughs> แม่นจ้ะอ้วนแล้วอ้วนแล้วตอนเนี้ย อืม ขออนุญาตถ้าจบจ้ะ <laughs> อืม สดชื่นไม่ยืนงอยพน ว่าเป็นโรคไตบัดนี้จะเป็นโรคไตบัดใดจ้า <laughs> โอ้ยแซ่บพี่น้องทรงพระมีแยงมากเลย ได้กินของบ้านเรา ได้กินของบ้านบ้านเฮามีแห้งมีแห้งพี่น้องปั่นได้ขึ้นสวรรค์ ได้กินป่นกินเจียว กินตำบักหุ่งบักเฮข้าวปุ้นนี่เสีย เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะขอซัวเขียวก่อน เดี๋ยวลาพี่น้องสิทธิ์ YouTube ก่อนพี่น้องค่ะอยู่พี่น้อง YouTube นะไปแล้วนะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe กับพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า Love you all bye.